วันนี้เรามาดูคันนี้กันครับ Toyota Alphard คันนี้เดิมเป็นจอจากโรงงาน ซึ่งฟังก์ชันค่อนข้างน้อย ไม่ใช่ระบบ Android เพิ่มไม่ได้จะดู
โหลดแอป
YouTube หรือใช้แผนที่ออนไลน์ก็ทำได้ไม่เต็มที่ ใช้งานค่อนข้างจำกัดเลยนะครับและที่สำคัญจอเพดานด้านหลังก็มีอาการเสีย ผู้โดยสารตอนหลังดูอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับลูกค้าเลยตัดสินใจอัปเกรดใหม่ทั้งหมดครับ
ลูก
เปลี่ยนเป็นจอ Nakamichi ตรงรุ่น Alphard Vellfire งานติดตั้งแบบตรงรุ่นใส่พอดีคอนโซล ไม่ต้องดัดแปลงให้เสียทรง สเปคตัวจอนี่จัดเต็มมากเลยนะครับแปดข้อ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ถือว่าแรงและลื่นมากเลยนะครับรองรับการใช้งานได้หลากหลายทั้ง YouTube Google Map Netflix หรือโหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store ได้ตามต้องการเลยนะครับจอภาพคมชัดสีสวยตอบสนองไวทำให้ห้องโดยสารดูทันสมัยขึ้นส่วนของกล้อง
ใน
สามร้อยสิบ องศารถคันนี้มีกล้อง สามร้อยสิบ องศามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับภาพไม่ค่อยชัด
ครับ
โดยเฉพาะเวลากลางคืนหรือในที่แสงน้อยเราจึงอัปเกรดกล้อง
เรา
สามร้อยสิบ องศาใหม่ทั้งชุด ภาพคมชัดขึ้นมาก ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ภาพทั้งหมดจะแสดงผลผ่านจอใหม่โดยตรงทำงานสอดคล้องกับระบบรถเกียร์ถอยภาพขึ้นทันทีเลี้ยวซ้ายขวาภาพมุมข้างแสดงอัตโนมัติมีเส้นเลี้ยวตาม หลังจากติดตั้งเสร็จห้องโดยสารของ Toyota Alphard เปลี่ยนลุคทันทีดูหรูขึ้นทันสมัยขึ้น ใช้งานได้ครบกว่าของเดิมหลายเท่าเลยนะครับคันนี้ใช้ Alphard หรือว่า Vellfire แล้วรู้สึกว่าจอเดิมใช้งานได้ไม่ตอบโจทย์ได้ระบบ
อยากได้
Android แรงๆเอาอัปเกรดกล้อง สามร้อยสิบ องศาให้ชัดขึ้น สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะทีมงานพร้อมให้คำแนะนำเสมอสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สวัสดีครับ